ไฟไหม้ค่ะ มันไหม้ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ตอนนี้รถดับเพลิงมาแล้วนะคะ มันลามทุ่งไปแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไหม้นะคะ ไหม้มาเกือบ ถึงบ้านนะคะ เกือบไหม้บ้านเลยเมื่อกี้ ดีนะคะรถดับเพลิงมาทันนะ เกือบมาไม่ทันเมื่อกี้ ลามทุ่งแบบ จะมาฝั่งนี้แล้วนะคะ เกือบไหม้บ้าน เกือบเอาบ่อยู่ โอ้ยที่ตายข่อย เป็นอย่างมันจังได้ใหม่บ่เนี่ย ดีนะคะ รถดับเพลิงมาทัน เมื่อกี้เกือบเอาไม่อยู่ ข้างนี้มันก็จะลามมานะคะ แล้วเขาจะฉีดน้ำไว้ อันนี้เทศบาลตำบลเกาะแก้ว ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด หก สอง นะคะ ด่วนโทรได้เลยนะคะ รถดับเพลิง ก็จะไหม้เข้ามาถึงบ้านแล้วค่ะ
มีตะควร มีตะควรทำไมอ่ะเป็นควร
ว่าสิเขาไปเบิ่งในหม้อไปเบิ่งเขาเซ็นชื่อไปสรุป
ไม่ แดเป็น เขาตีเป็นแบบไฟใหม่ใช่ไหม
ยังพอวะ
ระวังอัน
แบบ
ซุ่มละอองมันมาถือเถียงนาก็แล้วกันบึ้มเท่าเดียวรวดเนี่ย บ่เหลืออย่างเลย ทุ่งนาที่เราไปเก็บใบมะกอกเมื่อวานเนี่ยนะคะวันนี้ก็มาเจอพายุซะก่อนไปมาเจอ เพลิงไหม้ซะก่อน <laughs> ทีนี้รถดับเพลิงก็มานะคะ ทีนี้บริเวณบ้านเราก็อุ่นใจเล็กน้อย <laughs> อยู่กลางทุ่งนามันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะที่สำคัญอย่าอยู่กลางไร่อ้อยก็แล้วกัน
มีคนถู รถแล้วเพิ่นดับบ่ได้
มันล้มเหรอ
นี่เนาะจวดโอ้ยทีนี่เนาะจวดว่าบ่จักทีจักเดียว
อืม ปูน ปูน
สีแล้วครับดับแล้ว
ดับแล้วสบายใจได้ น้ำต้องเยอะจริง
สบายใจที่จนกว่ามันสิเงียบ
ๆจนกว่าจะไม่มีควันนะคะ
แค่ละอองไฟว่าสามารถ
เชลโลอยากได้มาเชล
เราเกือบเอาไม่อยู่นะคะเมื่อกี้
เชลโลอยากได้ของเล่นมาเชล
ครับ
อยากได้ของเล่นพับโพสกับของเล่นดีเจแม่เชลโลอยากได้ยาแม่
ครับ
ไม่ใช่
ไปแล
พับโถ้
ว
แม่นรถพับสูรถพับโถแม่นรถพับสู
โอ้มันจะถอยหลังไปเลยตัวนั้น
รถพับโถ แม่นรถพับสู รถพับโถ
ครับรถพระปะโถ